สำหรับการจัดอันดับในวันนี้ เราก็จะไปเช็คจัดอันดับตามศักยภาพการบรรทุกเป็นหลักนะครับผมแบบไม่ตัดปริมาณการจุน้ำมันบนเครื่องด้วยเอาให้ชัดๆไปเลย และแบ่งเป็นตามรุ่นด้วยจะได้ดูศักยภาพลึกๆของแต่ละรุ่น แล้วนอกจากนี้เรายังจะคัดเฉพาะเฮลิคอปเตอร์ที่แน่ชัดอยู่แล้วว่ามีการใช้งานเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตี ใช้ในการไล่ล่าเฮลิคอปเตอร์ลำไหนจะเป็นที่หนึ่งในสิบอาเซียนประเทศบ้านเรา วันนี้ผมจะพาทุกคนพบกับ เจ็ด เฮลิคอปเตอร์โจมตีที่อันตรายที่สุดในอาเซียนวัดกันสิบประเทศ อันดับที่ เจ็ด เอ เอส หก รุ่น ไอ รับน้ำหนักบรรทุกได้เพียงแค่ เก้าร้อย กิโลกรัมกับในนามประเทศผู้ครอบครองของกองทัพไทยบ้านเรานั่นเอง ซึ่งต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่านี่เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดเล็กที่สุดณตอนนี้นะครับผมเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีเบารุ่นนี้จุดประสงค์ของมันจะถูกใช้ในการสนับสนุนทางอากาศสำหรับกองทัพที่เคลื่อนที่บนบกนะ แต่ว่าอาวุธที่ไทยเราไปซื้อมานั้นต้องบอกเลยว่ามันสามารถใช้โจมตีต่อสู้รถถัง รถหุ้มเกราะได้แบบสบายๆเลย ออปชั่นของเฮลิคอปเตอร์ก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไรมาก มีแว่นมองกลางคืนเรดาร์แจ้งเตือนภัยล่วงหน้าอะไรต่างๆมีมาให้ ส่วนเรื่องของอาวุธก็เอาเฉพาะเท่าที่กองทัพไทยบ้านเราซื้อมาติด ก็จะมีทั้งเครื่องยิงจรวดต่อต้านรถถังตัวท็อปของสหรัฐอย่างเฮลไฟร์ ปืนกลโรตารี่เป็นปืนที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และเห็นว่ายังมีการใช้ขีปนาวุธสติงเกรย์ต่อต้านภัยทางอากาศได้ด้วยนะ แต่ล็อตที่ไทยซื้อมานั้นไม่เห็นมีมานะครับผม ก็ถือว่าดูดีนะ แต่ออปชั่นยังน้อยไปหน่อย อันดับที่ หก ที หนึ่งสองเก้า คาดการณ์ว่าสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ย้ำอีกครั้งนะครับผมว่านี่เป็นตัวเลขคาดการณ์ เพราะว่าข้อมูลของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยเป็นความลับของกองทัพฟิลิปปินส์ มีประจำการอยู่ หก ลำ และน่าสนใจมากที่ฟิลิปปินส์ซื้อลำนี้เข้ามาประจำการ เพราะมันถือเป็นเฮลิคอปเตอร์น้องใหม่ที่สุดของโลกเราเลยก็ว่าได้จากค่ายของตุรกีที่มีประเทศผู้ใช้ยังไม่เยอะ โดยมันมาพร้อมกับคอนเซ็ปต์เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทนทานเหมาะสำหรับสภาวะที่ร้อนสูงท้าทายการรบได้ทั้งกลางวันกลางคืน ด้วยระบบเซ็นเซอร์การตรวจจับอัตโนมัติที่จะล็อกเป้าหมายศัตรูได้แบบเรียลไทม์ แถมอาวุธปืนยังเล็งไปตามแนวสายตาของนักบิน เพื่อให้มีความแม่นยำสูงสุดในการติดตามเป้าหมาย มันมีระบบการบินอัตโนมัติหน้าจอแสดงผลทั้งบนหมวกกันน็อกและบนแป้นคอมพิวเตอร์ที่ติดกับตัวเฮลิคอปเตอร์ มีระบบเรดาร์ และที่พิเศษไปกว่านั้นคือเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีพละกำลังสูงมากๆถึง สอง พันหกร้อย แรงม้า ซึ่งถือว่าเยอะมากนะ แต่ในเรื่องของความเร็วหรือการบรรทุกน้ำหนักก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ควร ส่วนอาวุธแน่นอนก็ต้องสามารถใช้อาวุธของตุรกีได้เช่นอัมทาส คีริสที่สามารถบรรทุกได้สูงสุด แปด ลูก หรือจะใช้ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศจากค่ายของสหรัฐก็ทำได้อย่างสติงเก และเฮลิคอปเตอร์ยังมีปืนกล เอ ไอ ปืนขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร แบบแกตลิงที่มาพร้อมกับกระสุน ห้าร้อย นัดในการบินออกทำภารกิจแต่ละครั้ง ซึ่งออปชันของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าข้อมูลของเฮลิคอปเตอร์ยังคงเป็นชั้นความลับ อาจจะมีดีซ่อนอยู่อีกก็ได้ส่วนตัวมองว่ายังยืนพื้นนะครับผมในเรื่องนี้ อันดับที่ ห้า คลอปบ้า เอ เอส วัน รุ่น F สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมจากกองทัพไทยบ้านเรา ซึ่งรุ่นนี้เราจะเรียกว่าเป็นรุ่นทันสมัยไม่มากของเฮลิคอปเตอร์ตระกูลคอปบ้านะ เพราะถือว่ามีความเก่าใช้ได้เลย แม้กองทัพบ้านเราจะเคยมีการอัปเกรดครั้งใหญ่ในปี สองพันสิบสอง สิบ ปีที่แล้ว ออปชันที่เห็นอยู่หลักๆก็จะมีเรื่องของระบบส่งสัญญาณรบกวนบริเวณเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์ ระบบส่งคำอิเล็กทรอนิกส์จำกัดการติดตามของขีปนาวุธและอุปกรณ์การมองกลางคืนเพียงเท่านี้ ส่วนในเรื่องของอาวุธก็ไม่ได้ต่างจากเวอร์ชั่นตัวเก่าๆ ยังคงใช้ขีปนาวุธต่อต้านรถถังโทที่มีความสามารถในการเจาะเกราะรถถังหรือรถหุ้มเกราะ สามารถจุไปด้วยได้สูงสุด แปด ลูกต่อการบิน หนึ่ง ครั้ง อาวุธปืนก็ไม่ได้หนักมากมาย ยังคงเป็นปืนกลแกตลิง เอ ไอ ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรจำนวน สาม ลำกล้อง พร้อมกับกระสุน เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดในการบรรจุแบบเต็มอัตราศึก ที่มีระยะในการยิง สอง กิโลเมตรสำหรับการโจมตีไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับผมลำนี้ของไทยเนี่ย อันดับที่ สี่ คลอปบ้า เอ เอส วัน รุ่น S สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลกรัม ปัจจุบันมีการใช้งานอยู่เพียงแค่กองทัพฟิลิปปินส์เท่านั้น และนี่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะให้เป็นเฮลิคอปเตอร์ต่อสู้กับรถถังที่มีความเก่าแก่มากๆ เทคโนโลยีภายในต้องย้อนกลับไปปลายปียุค แปดสิบ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เลย ออปชั่นให้มาน้อยมากๆ แต่ก็ยังดีที่ยังสามารถรบในเวลากลางคืนได้และออกคำสั่งล็อกเป้าหมายผ่านหมวกกันน็อกได้เลย ไม่มีระบบเรดาร์ ตัวเครื่องใช้เครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟ หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้า มีโรเตอร์เพียงแค่ สอง ใบพัด ส่วนเรื่องของอาวุธก็ยังคงมีมาให้เป็นขีปนาวุธโทยุคเก่าที่สามารถจุไปได้มากสูงสุด แปด ลูก และจรวดเล็กๆ อีกไม่กี่แบบ ส่วนปืนกลก็เป็นแบบที่เบาที่สุดในคลาสคือ เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ต้องบอกเลยว่าเมื่อเทียบกับการต่อสู้รถถังสมัยใหม่เรื่องของอาวุธศักยภาพอะไรต่างๆ สู้ได้ยากมากนะครับผมรุ่นนี้เนี่ย
I'm sick of this place, don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six Shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't
อันดับที่สาม มิ สามสิบห้า รุ่น P หรือในชื่อ Phoenix รองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด สามพันสามร้อย กิโลกรัม นี่เราใช้คำว่าเป็นรุ่นท็อปสุดของสุดของเฮลิคอปเตอร์มิ ยี่สิบสี่ เลยก็ว่าได้นะ โดยปัจจุบันนี้มันถูกใช้อยู่ในกองทัพอาเซียนบ้านเรา นั่นก็คือพม่าและอินโดนีเซียหนึ่งในรุ่นเฮลิคอปเตอร์ที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดของโลก และนี่ยังเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ได้รับการผลิตออกมากระจายสู่โลกเราในปี สองพันยี่สิบ นี้เองนะ ใครที่มีรุ่นนี้อยู่ก็ถือว่าเป็นของใหม่เลยทีเดียว และจุดเด่นของเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้นั่นก็คือแม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีแต่มันก็มีห้องโดยสารมาให้ด้วย ที่สามารถรองรับบุคลากรได้มากถึง แปด คน ในการอัปเกรด มีทั้งการติดตั้งกล้องมองภาพความร้อน กล้องโทรทัศน์ที่ใช้ในการมองภาพและบันทึกวิดีโอ ระบบ เอ ไอ การกำหนดเป้าหมาย และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือความเร็วในการบินที่เข้าถึง สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีเลยนะความเร็วนี้เนี่ย ส่วนในเรื่องของอาวุธด้วยความที่มันไม่ได้เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่หนักอะไรมาก อาวุธไล่ล่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางก็จะมีเพียงแค่ขีปนาวุธต่อต้านรถถังอย่างคุนคุสและอัตกาที่มีอานุภาพในการเจาะเกราะถึง แปดร้อย มิลลิเมตร ซึ่งขณะนี้เนี่ยสามารถเก็บรถถังรถหุ้มเกราะได้ทุกคันอย่างแน่นอน แต่รถถังเนี่ยชุดเดียวอาจจะเอาไม่อยู่ หากต้องเผชิญกับรถถังชาติตะวันตกหรือรถถังฝั่งรัสเซียเองก็ตาม ซึ่งสามารถจุขีปนาวุธไปได้เต็มที่ สิบหก ลูก และอาวุธต่อต้านภัยทางอากาศเวอร์ชันใหม่ๆของรัสเซียอย่างอีกาก็สามารถใช้งานได้ด้วย และท้ายสุดอาวุธปืนกลรบก็ยังคงเป็นปืนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร ที่สามารถจุกระสุนได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ นัด การจุกระสุนไม่ได้เยอะนะครับผม ในขณะที่ทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยขยับขึ้นไปเป็นพันนัดแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังคงเป็นเฮลิคอปเตอร์โดยสารอยู่ด้วย อันดับที่สอง Apache รุ่น E หรือในชื่อเท่ๆว่า The Guardian ผมเพิ่ม The ลงไปนะ ดูเท่ดี มันมาพร้อมกับการรองรับน้ำหนักได้สูงสุด ห้าพันสองร้อย กิโลกรัม ปัจจุบันมีการครอบครองอยู่ในอาเซียนเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น คือกองทัพอินโดนีเซียจำนวน แปด ลำ เออ นะครับผม อินโดนีเซียเนี่ยของดีเขาเยอะนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหากนับเฉพาะรุ่นที่มีการประกาศใช้งานอย่างเป็นทางการ นี่คือรุ่นท็อปที่สุดของเฮลิคอปเตอร์ Apache ในเวลานี้นะ เพราะบางตัวเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา ยังไม่มีการประกาศใช้เทคโนโลยีจัดเต็มมาอย่างแน่นอน มีระบบเชื่อมต่อดิจิตอล การกระจายข้อมูล Data Link เครื่องยนต์ที่โคตรจะทรงพลังแบบใหม่ สองพัน แรงม้า ระบบการบินอัตโนมัติที่ใช้เซ็นเซอร์ในการบินเต็มรูปแบบ ใบพัดแข็งแรงเป็นพิเศษด้วยวัสดุคอมโพสิตทนทานต่อกระสุนต่อต้านอากาศยานขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตร มีประสิทธิภาพในการรบในเวลากลางคืน การควบคุม ยู เอ วี สอดแนมได้สูงสุด สาม ลำ เทคโนโลยีลดการปล่อยความร้อนท่อไอเสีย ระบบเล็งเป้าหมายผ่านหมวกกันน็อก อะไรทุกอย่างนี่คือเทคโนโลยีของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ที่โคตรจะดีและมันยังใช้ลูกเรือสองคนในการออกบิน ช่วยสามารถแบ่งหน้าที่การทำงานได้อย่างชัดเจน ส่วนเรื่องของอาวุธก็ใช้ได้ทั้งหมดครบสูตรที่มีอยู่ในสหรัฐขีปนาวุธต่อต้านรถถังเฮลไฟ จุได้สูงสุด สิบหก ลูกต่อการบิน หนึ่ง ครั้ง ขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานไซวินเดอร์ ป้องกันภัยทางอากาศสติงเกรมิท่าต่อต้านรังสีใสดำ ที่จะจับคู่กับระบบเรดาร์แบบใหม่อีกด้วย ที่สหรัฐออกมาเคลมว่าสามารถจำแนกเป้าหมายแยกแยะความสำคัญได้สูงสุดพร้อมกันถึง สิบสอง เป้าหมาย และยังสามารถมองทะลุหมอกควันที่เกิดจากการสกัดกั้นของเซ็นเซอร์การตรวจจับได้อีกด้วย ทั้งออปชันและน้ำหนักการบรรทุก ถือว่าโคตรจะอันตรายที่สุดในอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวนี้เนี่ย
I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go.
อันดับที่หนึ่ง อาปาเช่เหมือนกัน แต่นี่เป็นรุ่นดี หรือในชื่อลองโบ มันสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้สูงสุด ห้าพันสามร้อย กิโลกรัมของกองทัพสิงคโปร์ และนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่เก่ากว่าเวอร์ชันอาปาเช่ของอินโดนีเซียนะ มันเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีของกองทัพบกอย่างแท้จริงเลยออกแบบมาให้ทำสงครามกับรถหุ้มเกราะรถถังการต่อสู้กับทหาร หรือเป้าหมายอาคารตัวตึก แหล่งที่กำบังต่างๆ โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบเรดาร์ที่มีชื่อว่าลองโบ ชื่อเดียวกันกับชื่อรุ่นเลย เป็นเรดาร์ที่สามารถค้นหาเป้าหมายได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เป้าหมาย และยังค้นหาได้แบบรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา สามารถสแกนล็อกเป้าหมายคู่ต่อสู้ได้พร้อมกัน สิบหก เป้าหมาย ซึ่งถือว่าดีกว่าทางฝั่งของอินโดนีเซีย ช่วยให้มันสามารถรบในเวลากลางคืนได้ไม่ว่าสภาพอากาศจะย่ำแย่แค่ไหน สหรัฐยังคงคอนเซปต์ว่ามันไวต่อสิ่งแวดล้อมไม่สะทกสะท้านต่อระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ใดๆ และยังมีการใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย แรงม้าจากค่ายของโรลส์รอยซ์ ซึ่งถือว่าต่ำกว่าทางฝั่งของอินโดนีเซีย แต่ก็บรรทุกน้ำหนักได้มากกว่าอยู่ดี ส่วนเรื่องของอาวุธก็เช่นดังเดิม ใช้ได้เหมือนเวอร์ชั่นตัวอินโดนีเซียเลย Hellfire Stingray อะไรต่างๆ พื้นฐานเช่นเดียวกับตัวปืนกลอัตโนมัติ ก็เป็น สามสิบ มิลลิเมตรเจาะเกราะ พร้อมกระสุน หนึ่งพันสองร้อย นัดในการออกบินไปได้แต่ละรอบ และนี่คือเฮลิคอปเตอร์โจมตีตัวท็อปในอาเซียนบ้านเรา ซึ่งการจัดอันดับครั้งนี้มีหลายประเทศเนาะที่ไม่ได้ติดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเวียดนามมาเลเซียบรูไนกัมพูชาลาว ครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียว พอบางประเทศก็ไม่มีเฮลิคอปเตอร์โจมตีจริงๆใช้งานอยู่ด้วยซ้ำอย่างเช่นเวียดนาม ไม่น่าเชื่อนะครับผมลาวบรูไนกัมพูชาไม่มีนะ แต่พวกเขามีอเนกประสงค์ใช้งานอยู่แล้ว ใครชอบเฮลิคอปเตอร์โจมตีลำไหน ศักยภาพอาเซียนโดยรวมเป็นยังไง ก็ลองพูดคุยกันมาได้เลยเนาะ ส่วนตัวผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ